สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวย จะพาพี่น้องมาติดตามลาวพัฒนาครับสำหรับเลขลาวพัฒนาครับผมในงวดที่ผ่านมากันเนาะพี่น้องครับ ศุกร์ที่ ยี่สิบ กันยายน สองห้าหกเจ็ด ครับผมเลขที่ออก ห้าศูนย์แปด หกสี่สี่ สาม ตัวบนครับพี่น้อง หกสี่สี่ สอง ตัวล่าง แปดหก ครับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดเนาะครับเนาะโชคหมานครับผมครับบ่าวแหลมก็ขอแสดงความดีใจนำครับผมครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดเนาะครับเนาะบ่ท่านโชคท่านหมานครับผมมาแล้วเนาะครับเนาะเห็นคลิปตัวเลขแนวทางแล้วกดติดตามเอาไว้ครับผมครับเอาไว้เนาะครับเนาะครับเบิ่งแนวทางครับเอาไว้เทียบเคียงกันกับสำนักที่พี่น้องชื่นชอบกันครับสำหรับแนวทางของบ่าวแหลมในงวดที่ผ่านมาครับผมฟันหาฟันสามครับพี่น้องครับสามหาเนาะครับเนาะตัวเด่นตัวเน้นครับตัวกัน ที่เด่นขึ้นมาอีกนิดนึงครับก็มีสี่หาเนาะพี่น้องงวดก่อนหน้านี้ครับผมกะเน้นซีซีไว้ให้นำครับผมก็ต้องขอกราบประทานอภัยนำพี่น้องครับกลับขึ้นมาออกงวดนี้เนาะครับเนาะ อ่ะครับผมสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมท่านใดครับผมสนใจนะครับเนาะเข้ากลุ่มครับในกลุ่มของบ่าวแหลมครับพี่น้องอ่ะก่อนที่จะไปเบิ่งตัวเลขแนวทางนะครับเนาะขออนุญาตครับผมครับนำตัวเลขครับผมของ อ่า หวยหุ้นเนาะพี่น้องให้พี่น้อง เอฟ ซี ครับผมได้เบิ่งกันจักนิดหนึ่ง ครับพี่น้องครับผลงานเนาะครับเนาะที่ภูมิใจครับผมครับจริงๆหวยหุ้นทุกตัวจะบ่ได้เข้าแบบนี้หมดนะพี่น้องแต่ว่าครับดึงมาเป็นบางส่วนเนาะครับเนาะให้พี่น้อง เอฟ ซี ครับผมได้เบิ่งว่าครับผลงานที่ลงให้พี่น้องครับผมอยู่ในกลุ่มครับผมฮานอยครับผมครับเมื่อคืนเนาะพี่น้องครับวันที่ยี่สิบเอ็ดกยหกเจ็ดครับผมครับวิ่งหาฟันหาหกเนาะครับเนาะครับห้าหกตรงๆเลยพี่น้องครับภูมิใจตัวนี้เนาะครับเนาะครับสำหรับพี่น้องครับผมเลขสามตัวเกือบแตกครับพี่น้องครับถ้าพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดกลับเนาะครับเนาะครับมี เก้าห้าหกครับผมหรือหกห้าหก สามตัวเลยพี่น้องอ่ะจังใดก็ฝากกันเอาไว้เนาะครับเนาะอ่ะขออนุญาตครับท่านใดสนใจครับ ไอ ดี ไลน์ เลยพี่น้อง ครับพี่น้องอ่ะ ไอ ดี ไลน์ เนาะครับเนาะครับสำหรับ ไอ ดี ไลน์ ครับผมของบ่าวแหลมครับพี่น้องครับ เวลาเวลาที่พี่น้องครับผมกด ไอ ดี เนาะครับเนาะครับบางท่านครับมักจะครับสอบถามเข้ามาว่าติ๊กตรงใดบ่าวแหลมครับผมก็เลยเฮ็ดแบบนี้เนาะครับเนาะผู้เฮ็ดบ่เป็นคือบ่เป็นเด้พี่น้องอันนี้คือเบอร์โทรศัพท์กรณีเป็นเบอร์โทรศัพท์ที่มี ไลน์ จะขึ้น ไลน์ คือกันครับพี่น้องแต่นี่ บ่าวแหลมตั้งเป็น ไอ ดี ไลน์ เนาะครับเนาะ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด หก สอง สี่ แปด ครับผมแคปหน้าจอไว้เลยครับพี่น้องครับสำหรับ ไอ ดี ไลน์ ครับผมครับ นี่คือโลโก้จะขึ้นมาแบบนี้เลยพี่น้องกดแชทแล้วก็ทักแชทขึ้นมาได้เลยครับบ่าวแหลมครับผมยินดีต้อนรับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนครับผมเขาฟรีครับพี่น้องอ่ะ หลังจากเนาะครับเนาะครับเบิ่ง ไอ ดี ไลน์ กันแล้วก็ครับเบิ่งตัวเลขเบิ่งแนวทางกันเลยครับผม ครับสำหรับหวยลาวพัฒนาครับผมในงวดที่จะถึงกันครับพี่น้องวันจันทร์ที่ยี่สิบสาม กันยายน สองห้าหกเจ็ดครับผม ลาวพัฒนา ครับสำหรับมื้อนี้เนาะครับเนาะจะพาพี่น้องครับไปติดตามตัวเลขแนวทาง ของบ่าวแหลมพารวย อ่ะครับมาเบิ่งเลขวิ่งกันเลยเนาะพี่น้องเนาะครับสำหรับเลขวิ่งครับผมบนล่าง วิ่งรูด ครับฟันให้สามเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับสายวิ่งสายรูดครับผมครับบ่ควรพลาดกันครับพี่น้อง ครับเลขสามครับผม หมวดนี้เนาะครับเนาะ ครับ มาแน่นอนครับผม อ่ะไผมักไผชอบครับผมครับอย่าลืมครับพี่น้องเข้ามาแล้วครับกดติดตามเอาไว้เด้อครับผม อ่ะกล่องบ่ได้โฟกัสเนาะครับเนาะต้องขอกราบประทานอภัยพี่น้อง เอฟ ซี กันครับผม ครับเบิ่งจับคู่กันเนาะครับเนาะ ครับสำหรับตัวเด่นครับผม ตัวเด่น ฟัน ขออนุญาตเด้อพี่น้องเพียงได้เลขสามนี่คือเขียนมาได้กะ ครับสามหกครับพี่น้องสามหกเน้นๆ ครับฝากกันเอาไว้ครับผมครับสำหรับตัวเด่นเนาะครับเนาะ พิจารณากันเบิ่งครับพี่น้องสามหก ครับสำหรับตัวเด่นของบ่าวแหลมครับผมครับ สามกับหกครับท่านใดต้องการวิ่งเนาะครับเนาะครับทั้งสองตัวกะเลือก สองตัวนี้นำไปวิ่งได้เลยแต่ถ้าท่านใดครับผมครับเอาตามที่บ่าวแหลมฟันให้ก็คือวิ่งสามกันครับพี่น้อง อ่ะไปเบิ่งเนาะครับเนาะ สำหรับตัวกันตัวรอง สามเจ็ด สามแปด สามเก้า ครับ ฝากเลขสามตัวกันครับสามหางนะครับเนาะ หนึ่ง สองสอง หนึ่ง สามหก
ไม่หมดตัวเราก็เลย
สอง สามหก อ่ะครับขออนุญาตขีดเส้นใต้นิดนึง ครับสำหรับน้องครับเนาะครับตัวเลขครับผมครับ ถือว่าหน่อยหางครับพี่น้องครับฝากพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมกันทุกผู้ทุกคนเข้ามาแล้วนะครับเนาะแคปหน้าจอกันเอาไว้ครับผมกับตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาบ่าวแหลมพารวยครับผมไผมักไผชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับเนาะกดติดตามกันเอาไว้ครับสำหรับคลิปนี้ครับผมก่อนจากกันขออำนวยอวยพรพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนโชคหมานร่ำรวยครับผมอย่าเจ็บอย่าจนกันครับพี่น้องครับบ่าวแหลมพารวยขอลาไปก่อนเอาไว้พบและเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม